โอ้โห โคน โคน หอมมากนะจ๊ะ หอมมากจ้ะ นี่จ้าผักจากสวนของเรานะจ๊ะทุกคน ดอกอัญชันนะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้ะใบอะไรชินจูฉ่ายนะจ๊ะ แล้วก็ watercress จ้ะทุกคน อัญชันเราเอาเกสรออกนะจ๊ะ แล้วเราจะไปทำไข่เจียวนะคะ คุณผู้ชม ไข่สามใบจ้า ใส่ผักลงไปจ้ะทุกคน ดอกอัญชันและ watercress นะจ๊ะ แล้วก็ชินชูฉ่ายจ้ะทุกคน ใส่เกลือลงไปจ้ะ เกลือสีชมพูนะจ๊ะ เกลือสีชมพูจ้ะไข่นะจ๊ะกินง่ายๆเด้อทุกคน ผักจากสวนนะจ๊ะ ปลูกไว้มีประโยชน์จ้า นี่จ้า น้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคน อันนี้แบบสำหรับทอดจ้า กระทะร้อนแล้วจ้าทุกคน ไข่เลยจ้ะเทลงไปเลยจ้า อันนี้กล้วยนะจ๊ะเราใส่กล้วยลงไปด้วยจ้ะทุกคน กล้วยหอมเราแช่ไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะอันนี้ เราก็จะงอมนิดนึงแล้วนะจ๊ะ จะใส่เกล็ดข้าวโอ๊ตลงไปนิดนึงนะจ๊ะทุกคน เป็นแบบเกล็ดเล็กนะจ๊ะ ผงนี่จ้ะซิมหรือว่า cinnamon นะจ๊ะทุกคน cinnamon หรือว่าอบเชยนะจ๊ะนิดนึงนะคะ ไม่เยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวรอสุกแล้วเรามากลับนะจ๊ะมาทุกคนจ้าได้กลิ่นดีแล้วนะจ๊ะมากลับกันเลยจ้ะโอ้โหโคนโคนหอมมากนะจ๊ะ หอมมากจ้ะรอให้สุกก่อนนะจ๊ะทุกคน ไข่นะจ๊ะ ไข่เจียวของเรานะจ๊ะ สุกแล้วจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้าอาหารเช้าของเราวันนี้จ้ะทุกคน ขนมปังด้วยหนึ่งแผ่นนะจ๊ะ ขนมปังเราก็ ราดน้ำผึ้งนิดนึงจ้าทุกคน เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะธัญพืช19ชนิดนะคะทุกคน โอเคเช้านี้ก็ ทานแค่นี้นะจ๊ะกาแฟดำจ้า ไข่เจียวของเรามีแอปเปิลหนึ่งลูกแล้วก็ขนมปังนะคะน้ำผึ้งจ้ะโอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้าลาไปก่อนจ้า